สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว นี้นะครับ จะเป็น รุ่น Ram 3 นะครับ ROM 32 นะครับ 8 core ใส่ซิมได้ ตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วย นะครับรับ Wi-Fi 5G นะครับ Apple CarPlay เสียง DSP นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ IPS นะครับ ถ้าเป็น QLED ก็จะเป็นตัว RAM 4 เนาะ จะเป็น RAM 3 นะครับ Apple CarPlay ก็จะใช้สายนะครับในการ Connect นะครับ ดีไม่มี iPhone เลยไม่ได้ Connect นะครับ ก็จะเข้าแอป CarLink ตัวนี้นะครับ ในการ Connect สายนะครับ นี่ปุ่มพวงมาลัยตัวนี้อยู่ใน Xpander นะครับพวงมาลัยใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ นี่ถือว่าเร็วมากนะครับ นะครับ Google นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะฮะใช้คำสั่งเสียงทุกอย่างได้นะครับ The Mall บางกะปิ เร็วรวดเร็วทันใจนะครับ CPU 8 core หมดปัญหาช้าอืด ภาพคมชัด Netflix ดูได้นะครับ ดูได้จริงนะครับ YouTube นะฮะ สำหรับท่านที่ใช้ Google Map บ่อยๆ แนะนำให้เป็นตัว RAM 3 ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าจะเร็วกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่หงุดหงิดเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็น Xpander Cross นะครับ กล้องถอยหลังเดิมทุกอย่างนะครับ รองรับนะฮะ ตัวนี้จะปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ การควบคุมทุกอย่างจะใช้ผ่าน CAN bus นะครับ
ช่วงนี้เรามาสนุกกันต่อยาวๆกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
นี่นะฮะ
ไม่ใช่ขอทานไม่ต้องการเศษใจเด้อ
โอเคครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผมครับ